ผม
สวัสดีค่ะ
จุฑาเทพที่แท้ทรูเดินหน้ามา
สวัสดีครับ
อ่ะพี่
สวัสดี
สวัสดี
กลัฟถือไมค์
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้นิดนึงแต่ว่าเอาไม่ต้องสูงมากนะเอาแค่ประมาณนี้
โอเค
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะ
ว่าอะไร
เดี๋ยวจะให้แนะ
โอเค
แนะนำตัวแล้วก็แนะนำตัวชื่ออะไรรับบทเป็นอะไรจากตอนอะไร
ค่ะ
ได้ครับผม
ห้าสี่สามเงียบหนึ่งสองสามค่ะไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่า ยีนาสารัตค่ะ รับบทเป็นลออจันทร์ค่ะ ในเรื่องลออจันทร์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์ครับ รับบทเป็นหม่อมหลวงภูทะเนศจุฑาเทพนะครับ จากลออจันทร์เหมือนกันครับ
ค่ะเรื่องราวของลออจันทร์เป็นยังไงคะคนอื่นก็
ค่ะ
spoil มาหนักมากเลยนะ
ของเรา spoil ได้ขนาดไหนครับ
<laughs> อ่ะก็ก็เอาง่ายๆ อย่างตัวลออจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นสาวปารีเซียง ก็คือ
อ่า
คุณพ่อเป็นคนไทยนะคะ คุณแม่เป็นคนแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยต้องมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาหาสิ่งบางสิ่งที่มันสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยต้องไปพัวพันกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผมก็ในเรื่องผมก็พูดได้นะครับพูดได้ใช่ไหมครับ
อืม
ในเรื่องผมเป็นเจ้าของห้างด้วยอ่า
เอ้ ย
แล้วก็มีน้องจีน่าที่รับบทเป็นลออจันทร์นี่แหละครับ เข้ามาเป็นเลขาของเราด้วยจุดประสงค์บางอย่าง
ค่ะ
ขึ้นอีกนิดนึง
ครับผม ด้วยจุดประสงค์บางอย่างครับทำให้เกิดเรื่องราวอะไรต่างๆ อีกมากมายเลยครับผม
ค่ะ
character เป็นยังไงคะของเรา
เอาของของผมก่อนนะครับ
อ่า
ไม่ค่อยตรงอ่ะ เพราะว่าเขาเขาค่อนข้างขี้เก๊กนิดนึงครับจะ
อ
อ๋อ
มีความแบบขี้เก๊กนิดนึงโมโหร้ายขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
า
อ๋อแสดงว่ายากใช่ไหม
ยากยากมากทำไม่ได้ครับ
เธอทำไม่ได้เหรอ
<laughs> ทำได้ทำได้ทำได้
ทำได้ใช่ไหม
เออของจีน่าแล้วคะเป็นยังไง
อ่ะทำได้
ของจีน่าก็จะเป็นผู้หญิงที่ด้วยความเป็นคนที่เกิดที่เมืองนอกเนาะ มันก็จะมีความแบบสไตล์ฝรั่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นคนพูดตรงคิดตรง มีความจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อจะต้องมีเรื่องการบู๊ด้วย
อืม
จะต้องไปขี่ม้า
อืม
จะต้องไป
เข้าป่าด้วย
เออ ไปเข้าป่าด้วย
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ
ใช่
อืม
ถ้าถ้าใครนึกแนวไม่ออกก็ประมาณอินเดียนาโจนส์
ใช่ใช่ใช่
ราวๆนั้นครับผม
อะไรอย่างนั้นค่ะ
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่บู๊ที่สุดในบรรดา
บู๊สุดไหมไม่รู้ครับ
อืม
รอดูแล้วกันครับผม
เพราะคนอื่นเหมือนเขาบอกมาว่าเป็นเป็นแนวกุ๊กกิ๊กหวานแหววใสอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็คือตอนอยู่ด้วยกันสองคนมันก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ครับผม
ค่ะ
เป็นไงคะมาเจอกันครั้งแรกด้วยทั้งคู่
อันนี้เป็นครั้งที่สองเนาะที่เราได้เจอกัน
ครั้งที่สองใช่ เพราะว่าเรามีโอกาสได้เจอกันตอนซ้อมไปแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนแรก
หมายถึงว่าเล่นละครคู่กัน
อ๋อเล่นละครคู่กัน
อ๋อ
พี่ขอโทษ
ครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ผมได้เล่นกับนางเอกที่เด็กกว่าแล้ว
ค่ะ
เย
เออ้ได้เป็น
ดีใจมาก
ได้เรียกน้องสักที
ใช่ครับผมได้แบบมี feel แบบเป็นเป็นพี่ชายอะไรอย่างงี้บ้างแล้วครับผมดีใจมากๆแล้วน้องก็น่ารักมากๆครับ
เออ เออ ขอบคุณค่
เอ่อจะต้องแบบว่า
ครับ
ะ
ดูแบบว่าให้เข้าขากันยังไงบ้างพูดคุยอะไรก่อนละก่อนจะเริ่มถ่าย
โอ้ยไอเรื่องอันนี้น่าจะต้องรอไปเวิร์กช็อปกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยว
อืม
ใช่
ค่อยจูนกันว่าจะต้องปรับอะไรตรงไหนกันบ้างครับ
ใช่ค่ะ
ได้ได้ลองอ่านนิยายตอนของตัวเองมาแล้วหรือยัง
อ่านมาแล้วครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยบทอะไรต่างๆของพี่ทางทางทีมงานเขาอาจจะยัง
อืม
ค่ะ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ใช่ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างตาม ตามยุคสมัยบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อา
แต่คิดว่า เอ่อ ทุกคนจะต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะ
อืม
อืม
สมการรอคอยค่ะ
ต้องครับ
อืม อะ สปอยล์หน่อยซิ เรื่องเรามันน่าติดตามยังไง คนอื่นเขา
อาผมพูดไปขนาดนี้แล้วทุกคนยังไม่ดูกันอีกเหรอครับต้องติดตามได้แล้วครับผมของเราเป็นซีรีส์เรื่องเปิด
อา
ใช่ค่ะ
ด้วย
เรื่องแรกนะคะ
ใช่ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
อา โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อา เดี๋ยว insert นิดหนึ่งลูก
ไปครับ
เดี๋ยว insert ก่อน
อ่า insert เลยค่ะ